หน้าแกปวกอะไรอย่างเงี้ย เป็นสิวมาทั้งชีวิตเลยค่ะเป็นปมแบบในใจมาตลอดทำไมฉันต้องโดนล้อทำไมต้องเป็นฉันอย่างเงี้ยค่ะเป็นสิวมา10 กว่าปีแล้วค่ะจริงๆเราก็คือเป็นสิวมาทั้งชีวิตเลยค่ะแล้วแบบเป็นสิวหนักสุดช่วงเข้ามหาลัยค่ะล้างหน้าไปก็เจอแต่สิวมันทำให้เราแบบไม่โอเคเลยอะกับการที่เราจะออกไปเจอผู้คนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าออกก็จะใส่แมสปิดไว้อย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอายมีคนพูดแบบว่าหน้าแกปวกอะไรอย่างเงี้ย โอ๊ยเจ็บนะแต่ก็ปล่อยว่ามันปัก <laughs> คือแค่เป็นสิวอะค่ะแต่มันเป็นกังวลมากว่าทำไมมันไม่หายก็เลยตัดสินใจแบบลองมารักษาให้มันแบบให้มันหายดีไหมจากคลิปนะคะที่เห็นคุณหมอนะคะแล้วก็รีวิวคนอื่นๆเขายังหายเลยทำไมเราแบบเราจะหายไม่ได้ภายใน3 เดือนอะดีขึ้นค่ะมีความรู้สึกว่าโอ้รู้อย่างนี้เข้ามารักษาที่นี่ตั้งนานแล้วเราจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกอะค่ะถ้าเรารักษาที่ต้นเหตุอะค่ะมันก็จะหายได้ไวจบแล้วจริงๆค่ะมั่นใจแล้วจริงๆค่ะ